ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย ซึโยอิ
อบจ.บ้านใหญ่ภูมิใจไทยรุมตบหน้าทักษิณค่ะกร่างไร้ราคาวืดแพ้ยับช็อตเด็ดอนุทินซัดเพื่อไทยนายกอิงเงิบค่ะ ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.อย่างไม่เป็นทางการค่ะเป็นที่น่าสังเกตว่าจังหวัดที่นายทักษิณชินวัตรผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยลงไปปราศัยนั้นนะหลายจังหวัดผู้สมัครของพรรคเนี่ยสอบตกนะเช่นที่จังหวัดเชียงรายค่ะนางสลักจิตติยภัยรัตน์พ่ายให้กับนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์ค่ะที่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะค่ะพ่ายให้กับนายวิชิตไตรสรณกุลกลุ่มคนท้องถิ่นที่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ตอบคำถามสื่อมวลชนภายหลังทราบผลคะแนนว่าเป็นความต้องการของประชาชนที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงไปช่วยหาเสียงนะไม่ได้ลงไปช่วยใครหาเสียงเลยนะเพราะด้วยตำแหน่งหน้าที่มันทำไม่ได้เลยต้องวางตัวเป็นกลางจะชนะหรือแพ้ก็เป็นการตัดสินใจของประชาชนเองค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันที่ทาง The Critics ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าผลการเลือกตั้งในส่วนของนายกอบจ.ศรีสะเกษค่ะซึ่งก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษหมายเลข 7 นายวิชิตไตรสรณกุลแชมป์เก่าจากพรรคภูมิใจไทยค่ะได้รับคะแนนมาเป็นอันดับ1อย่างแน่นอนแล้วนะโดยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการณเวลา 20:15 น.ค่ะหมายเลข 7 นายวิชิตไตรสรณกุลค่ะได้ 173,672 คะแนนในขณะที่หมายเลข 1 นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะค่ะได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยโดยนายทักษิณชินวัตรลงพื้นที่ปราศัยช่วยหาเสียงค่ะได้คะแนนทั้งหมด 112,404 คะแนนค่ะก็เป็นที่น่าสังเกตว่าจังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็นพื้นที่หนึ่งที่พรรคเพื่อไทยและก็นายทักษิณชินวัตรนะคะตั้งความหวังไว้มากค่ะที่จะโค่นแชมป์เก่าจากพรรคภูมิใจไทยนะที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นหัวหน้าพรรคค่ะซึ่งนายทักษิณค่ะได้ปราศัยหาเสียงช่วยนายวิวัฒน์ชัยโหนตราไวยสยะค่ะผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาช่วงหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วผมเพื่อนเยอะแต่เพื่อนผมต้องรักประชาชนและประเทศชาติมาก่อนถ้าเพื่อนผมรักกำไรมากเกินไปก็ต้องเตือนนะกำไรก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่ารักจนคนไทยแย่ประเทศแย่วันนี้ผมมาแล้วใช้งานผมให้เต็มที่เหลืออีก7ปีจะต้องมาใช้หนี้พี่น้องอีสานโดยเฉพาะพี่น้องศรีสะเกษที่อุตส่าห์ไล่หนูตีงูเห่าให้ผมเหลืออีก2ตัวเองจัดการให้หน่อยนะวันนี้มาแล้วรีบๆใช้อายุเยอะแล้วเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีนะและผมจะอยู่ทำงานได้แค่40ปีเองให้กำลังใจตัวเองพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแถวนี้จะได้มีกำลังใจว่าทักษิณ76แล้วยังสู้อยู่นะผมเป็นคนที่ไปไหนจะทำงานเนี่ยต้องมีไม้มีมือของผม สำหรับศรีสะเกษนะก็อยากให้ได้นายกอบจที่เป็นพรรคเพื่อไทยพี่น้องให้วิชิตชัยมาเป็นนายกอบจให้ผมได้หรือไม่นะแล้วก็เลือกสจให้วิวัฒน์ชัยรับรองว่าเขาจะเป็นมือเป็นไม้พี่น้องทำงานร่วมกันและแก้ปัญหาให้กับหลายเรื่องนะคะพี่น้องให้กำลังใจผมหน่อยนะจะได้มาหาพี่น้องเป็นประจำให้กำลังใจผมโดยการเลือกนายกอบจให้ผมเราไม่ได้ให้วิวัฒน์ชัยมาเป็นเทวดาแต่ต้องมารับใช้พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนนะคะที่มาจากเพื่อไทยเนี่ยนะทุกคนที่มาจากเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครเป็นเทวดาทำตัวเทวดาไม่สนใจชาวบ้านเราไม่ส่งลงเลยนะขนาดผมยังติดดินเลยดังนั้นชาวบ้านธรรมดามาเป็นนายกอบจเนี่ยเป็นสจห้ามลอยนะต้องติดดินเข้าไว้ถ้าไม่ติดดินก็ไม่ใกล้ชิดประชาชนซึ่งผมอยากเห็นนักการเมืองใกล้ชิดประชาชนรักประชาชนประชาชนถึงจะพ้นทุกข์และมีความสุขนั่นเองค่ะและเขาก็บอกว่าวันที่1กุมภาพันธ์นี้ผมจะลุ้นด้วยใจระทึกว่าพี่น้องชาวศรีสะเกษยังอยากใช้ผมทำงานอยู่หรือเปล่านะพอเปิดคะแนนมาตอนแรกวิ่งนำเลยไม่ต้องลุ้นนำไปเลยเหมือนม้าเข้าเส้นชัยทันทีเบอร์1นำมาตลอดนะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่2กุมภาพันธ์2568นะซึ่งผลการเลือกตั้งนายกอบจอย่างไม่เป็นทางการเบื้องต้นค่ะก็พบว่าพรรคประชาชนซึ่งส่งผู้สมัครมากถึง17จังหวัดกลับได้มาเพียง1จังหวัดก็คือจังหวัดลำพูนนะนายวีระเดชผู้วิสิทธิ์ค่ะส่วนพรรคเพื่อไทยส่ง14จังหวัดค่ะได้รับเลือก9จังหวัดพรรคชาติไทยพัฒนาได้ไป1เก้าอี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนายอุดมโปร่งฟ้านะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นบ้านใหญ่และเป็นผู้สมัครที่พรรคภูมิใจไทยให้การสนับสนุนนั่นเองค่ะซึ่งก็มีรายงานนะว่าในหลายพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคใต้ค่ะซึ่งว่ากันว่าเป็นเป้าหมายของเครือข่ายสีน้ำเงินของพรรคภูมิใจไทยค่ะพบว่าหลายพื้นที่ที่มีแนวโน้มชนะค่ะเช่นจังหวัดบึงกาฬบุรีรัมย์อำนาจเจริญสตูลเชียงรายลพบุรีพังงาพัทลุงเป็นต้นนะทั้งที่พรรคภูมิใจไทยค่ะประกาศว่าจะไม่ส่งผู้สมัครนายกอบจในนามของพรรคก็ตามค่ะซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ตอบคำถามสื่อมวลชนค่ะภายหลังที่ทราบผลคะแนนบอกว่าเป็นความต้องการของประชาชนนะที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงไปช่วยใครหาเสียงเพราะด้วยตำแหน่งหน้าที่มันทำไม่ได้เลยต้องวางตัวเป็นกลางจะชนะหรือแพ้ก็เป็นการตัดสินใจของประชาชนค่ะย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยนะได้ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.นครพนมค่ะช่วยนายอนุชิตหงสาดีผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลนาแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะโดยนางสาวแพทองธารกล่าวคำปราศัยอ้อนชาวนครพนมนะตอนนั้นบอกว่ามีการทักทายประชาชนที่มาร่วมฟังการปราศัยเป็นภาษาอีสานบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีบอกกินข้าวหรือยังคิดฮอดกันบอกนะหลังปราศัยเสร็จกินข้าวเยอะๆเด้อรักษาสุขภาพเด้อขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนดีใจมากที่ได้มานครพนมถือเป็นจังหวัดแรกรู้สึกอบอุ่นพรุ่งนี้วันจันทร์กลับไปมีกำลังใจจากพี่น้องนครพนมแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไปลงหาเสียงที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ